สวัสดีค่ะ พบกันวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉัน บุษรินมีสัตย์ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโรงเรียนที่สมัครเข้าร่วมโครงการ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในปีงบประมาณ 2566 ซึ่งมีโรงเรียนที่เข้าร่วมพัฒนาจำนวนทั้งสิ้น 10 โรงเรียนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับโรงเรียน 10 โรงเรียนนั้น ขอแนะนำผู้ขับเคลื่อนโครงการทั้ง 4 ท่านที่เป็นผู้นำทางวิชาการ ไปดูกันค่ะว่ามีใครบ้าง
นายประยงเลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 นายประเสริฐศักดิ์เหินไทยสงฆ์ นายนพดลสิริโชติ นายสิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2
ค่ะ นั่นคือผู้นำทางวิชาการของเราทั้ง 4 ท่านนะคะ ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุน และเป็นผู้นำการขับเคลื่อน ให้การจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนที่ร่วมพัฒนานำร่องในปีงบประมาณ 2566 ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 10 โรงเรียน มีผู้บริหารที่สมัครเข้าร่วมพัฒนา เป็นใครกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ
นางบรรจบเทตรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน นายมนเทียนนาเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซาดมงคลวิทยา นายเทียนชัยเทียมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย นายอมรกิ่งมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโนนนาราย นางรัชนีสมพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูม อนุกูลราชพัฒนา นายสมชิดพันตาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเบื้อง นายทองคูณนามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง นางวารุณีหมายสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองระฆัง ปัจจุบันย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา และมีนายบัณฑิตเลื่อนเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองระฆัง มารับประสานงานโครงการต่อ นายสันติคำชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเอิง และนายบุญมาปัญญาดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคู
ค่ะทั้ง 10 โรงเรียนนั้นได้ดำเนินการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมในปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ซึ่งได้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยบูรณาการเข้ากับหลักสูตรท้องถิ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ของเราค่ะ และอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ก็คือได้นำไปประกอบการตอบตัวชี้วัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยค่ะ และในปีงบประมาณ 2567 ได้มีผู้บริหารให้ความสนใจที่จะพัฒนา Best Practice สถานศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 15 โรงเรียน เราไปทำความรู้จักกับผู้บริหารทั้ง 15 โรงเรียนกันเลยค่ะ
นายสิทธิกรศรีจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขาม นางปัญญาดาแผงฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจาน นางภัทรานิตเลื่อนเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาแดงวิทยา นายสุรกิจบุญมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนหม่อน นางสุจิตราพรสมหวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง นางสาวสิริรัตน์สง่างาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำสร้างนางเผาบุรีรัตนาวิทยา นายพิพัฒน์อัครเดชธนพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนวนโคกเม็ก นายบัญชาสุริยะสุขประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าธาตุศึกษาวิทยา นางวารุณีหมายสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา นายบุญยงมีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานวล นางสาวศรีสุดาเดชรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยูง นายสมศรีหลงชิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแรดจินดาวิทยาคาร นายมนูนศักดิ์คมขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเบื้องใหญ่ นายพงศักดิ์นาเมืองรัก ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรคามวิทยา และนายวีรพลชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา
ค่ะ นั่นคือผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 15 โรงเรียน ที่สมัครเข้าร่วมการพัฒนาร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ของเราในปีงบประมาณ 2567 ค่ะ แล้วทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้าง เราก็ได้ยินกันอยู่บ่อยๆ 3R 8C พัฒนาอย่างไรให้ครูมีนวัตกรรม และนำไปพัฒนาและจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนเกิดศตวรรษที่ 21 ทักษะในศตวรรษที่ 21 เราไปดูกันค่ะว่ามีทักษะอะไรกันบ้าง
คุณลักษณะเด็กไทยในศตวรรษที่ 21 ความต้องการกำลังคนยุค 4.0 หลัก 3R 8C เด็กไทยในฝัน โดยสภาการศึกษา 3R ได้แก่ 1. อ่านออก 2. เขียนได้ 3. คิดเลขเป็น 8C ได้แก่ 1. คิดอย่างมีวิจารณญาณและมีทักษะในการแก้ปัญหา 2. ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม 3. ทักษะความร่วมมือและการทำงานเป็นทีม ภาวะความเป็นผู้นำ 4. ทักษะด้านความเข้าใจความต่างของวัฒนธรรม กระบวนทัศน์ 5. ทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศและการสื่อสาร 6. ทักษะด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี สารสนเทศและการสื่อสาร 7. ทักษะอาชีพและการเรียนรู้ และ 8. ความมีเมตตา วินัย คุณธรรม และจริยธรรม
นั่นคือทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมกันพัฒนา โดยบูรณาการกับกรอบหลักสูตรท้องถิ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ค่ะ นั่นคือผลลัพธ์ที่จะทำให้เกิดกับผู้เรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ของเราค่ะ ทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่ทุกโรงเรียนได้ขับเคลื่อนและพัฒนาผู้เรียนอยู่แล้วนะคะ และในฐานะที่ดิฉันศน.บุษรินทร์มีสัตย์ผู้ประสานโครงการและก็ผู้รับผิดชอบโครงการ ขอฝากการบ้านเล็กๆน้อยๆให้กับผู้บริหารสถานศึกษาที่เข้าร่วมพัฒนาในครั้งนี้นะคะ ได้เตรียมรับการนิเทศ ติดตาม และร่วมกัน PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราต่อไป หากสงสัยหรือมีประเด็นไหนที่อยากจะถาม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0843398865 ติดต่อที่ศน.บุษรินทร์หรือจะเรียกสั้นๆว่าศน.รินได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับสาระน่ารู้ของโครงการ 3R8C ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ